พี่ซอหัวใจน้องนานา ทำไมตอนเจอตัวจริงไม่ค่อยคุยกับพี่ล่ะ <laughs> ทำไมล่ะคะ มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่หรือเปล่า เฮ้ยนานาบอกว่าเปิดเร็วเร็ว เขาไม่ได้ล็อกห้องนี่นา เข้าไปนะ อยู่หรือเปล่า เขาอยู่ อยู่คนเดียวเหรอ ทำไมหนูอยู่คนเดียวอ่ะ ฮะทำไมหนูอยู่คนเดียว
ดูหนังกันค่ะ ไม่ต้องมาก็ได้
ทุกคน ตอนนี้ น้อง ทำไมอยู่คนเดียวให้พี่อยู่เป็นเพื่อนไหม
ลงไปก็ได้ค่ะดู
ไปแล้วไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วคุณนายนะ ว้าย บ๊ายบาย น้องไม่เปิดหน้าเลย ว้ายเหงาแย่เลยอยู่คนเดียว ไปนอนห้องพี่เปล่า
โอ้ไม่เป็นไร
โอเค โอเค ไม่กวนแล้ว